พิเภกบอกพระรามไปว่าอย่าได้ปล่อยให้สหัสเดชะออกมารบเราต้องสยบมันไว้ก่อนกระบองวิเศษต้นชี้ตายปลายชี้เป็นเย็นไว้ไม่ได้มันอาจชี้ทำลายให้ลิงตายทั้งกองทัพพระรามจึงทาบทามให้หนุมานไปปราบให้ราบคาบซะโดยดีมีใจให้หนุมานแปลงกายเป็นลิงน้อยชม้อยวิ่งไปตัดหน้ารถศึกของสหัสเดชะแล้วทำท่าว่าข้าขอโทษอย่าโกรธข้านะทัพพระรามได้รังแกข้ามาพระรามได้ฆ่าพาลีสิ้นชีวีที่เป็นเจ้านายข้าอีกข้าพอจะหลีกมาร่วมทัพกับท่านจะได้ไหมสหัสเดชะตามใจจึงสั่งให้หนุมานในร่างลิงน้อยร่วมทัพเดินทางระหว่างเดินทัพหนุมานกลับพูดไปต่อข้าขอใช้กระบองท่านได้ไหมยังไงเราก็ช่วยรบกันสหัสเดชะพันตอบตามใจจึงมอบกระบองนั้นให้หนุมานไปบรรลัยให้หนุมานกายร่างกลับมานำพาฟาดกระบองนั้นหักทิ้งไป